สวัสดีแมวบองโปกรุ๊ปเนี่ยด้วยบัด สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็วันนี้ มาดูการ คาดนานะครับเตรียมทำนาปรังนะครับนี่ผมเกี่ยวข้าวกับอัดฟางยังไม่ อยากเพิ่งอัด อัดฟางได้สองวันนะครับนี่ เพื่อนบ้านก็เตรียม จะหว่านนาปรังแล้วนะครับนี่ยังไม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คนไหนไวก็ก็ไวจริงๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ ที่ลึกกว่าเพื่อนมั้งครับ ก็เลยเตรียมเตรียมไวหน่อย <laughs> ก็เหมือนจะบอกว่ามันจะติดหน่อยนะก็เลยต้องใส่ล้อ ย่ำข้างละ ข้างละคู่นะครับ มากับยันมา ร้อยห้านะครับ ก็วินหน้าเครื่องนี่ก็ห้านิ้วนะครับ เสียงใสๆเลยนะครับยันมานี่ ไม่มีที่ยืนหรือ เหมือนพี่ๆแถวภาคกลางนะครับมีแต่เดินตามแบบนี้นะครับ เตรียมทำนาปรัง ฟางยัง เพิ่งเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็คาดน่าจะไม่ไม่ได้หมักไว้นานมั้งครับน่าจะแช่ข้าวแล้วก็หว่านเลยนะครับ โอ้ยันมานี่เสียงใสๆเลยนะครับ ดักมุยเมนป้าเลยเมน โอ้ ใส่ใส่ โอ้ปลาปลาปลาพี่น้อง ปลาช่อน ถ้าใส่ปกตินี่ข้างละ ข้างละอันเหมือน เดิมๆมานี่ติดติดลมนะครับ แต่ถ้าใส่แบบ ข้างละคู่แบบนี้ถ้าติดก็ติดหนักเลยนะครับแบบนี้ แต่หางบิจิวตัวนี้ถ้าเกินกำลังก็ เพลาล้อเนี่ยอาจจะ หักฟันฟันเฟืองเพลาล้อได้นะครับนี่ เกินเกินที่โครงจะรับไว้นะครับ ดูไปเหมือนก็ไม่ค่อยหนักรถสักเท่าไหร่นะครับวินนะฮะ ลมลมบางบางบางที่นะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเหมือนรถไขโอ่งนะครับเหนื่อยก็พัก ดีกว่า มันก็จะดีกว่าจ้างรถนะครับก็ประหยัดประหยัดแต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยตอนไหนก็พักตอนนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆ มีแรงค่อยลุยต่อนะครับ ถ้าจ้างรถมาปั่นนี่ก็หลายบาทอีกนะครับนี่ ก็ถ้ารถไถเดินตามเรานี่ก็ถ้าเติมน้ำมันก็ วันละสองร้อยนี่ก็น่าจะ ได้ทั้งวันนะครับฮะ ทอดลั่นๆเลยนะครับนี่ มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็ความเร็วก็ได้ประมาณนี้นะครับ เร็วกว่านี้ก็ เดินไม่ทันแล้วนะครับ ใช่ไหม <laughs> ความเร็วนี่ก็สุดๆแล้วนะครับนี่ <laughs> ความเร็วไม่จำกัดนะครับ ก็ ตื่นเช้ามาก็จะปวดตามเนื้อตามตัวหน่อยนะครับถ้าทำงานหนักแบบนี้นะครับ ทำไงได้เนาะชาวนาอย่างเราๆนี่ มันเลือกไม่ได้นะครับ มันต้องทำอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าอะไรจะถูกอะไรจะแพง ทำนานี่ก็ทำอย่างเดียวนะ หอบเลยนะ <laughs> แค่เดินตามเฉยๆยังหอบเลยนะครับ <laughs> แล้วคนที่ขับนี่มันจะหอบขนาดไหนนะครับ หรือว่าว่าได้ ดึงไปตามรถนะครับรถดึงไปไปเรื่อยๆ ไม่เห็นแมงดานะมีแต่ปลาช่อนนะครับ
แค่ตัว
ฮะ ชาว YouTube โอ้เชอรี่เชอรี่ระวังเด้อเชอรี่เยอะนะครับนี่ ก็นาตรงนี้มันเป็นนาลึกกว่าเพื่อนนะครับก็เลยต้องทำนะครับต้องทำก่อนเพื่อนนะครับไม่งั้นน้ำเขื่อนเปิดมาก็ จะท่วมข้าวนะครับก็เลยต้อง ทำก่อนนะครับ ก็ถ้าพี่น้องมีอะไรดีๆแนะนำมาหน่อยนะครับถ้าไม่ทำนานี่ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ โอ้หอบแล้วนะพี่น้องนะ เดินตามเฉยๆยังหอบเลยนะครับ โอ้ยันมานี่แรงจริงๆเลยนะครับ ตรงไหนลมก็ลมเยอะเหมือนกันนะครับ นามันยังไม่เสมอสักเท่าไหร่นะ ก็มาอัดฟางนะครับวันนี้ก็ เจอบรรยากาศแบบนี้ก็เอาอดเอามาฝากพี่น้องไม่ได้นะครับ ก็เอามาฝากสักหน่อยนะครับ ก็ทางบ้าน ผมอยู่นี่ก็ทำพันธุ์ข้าวน่าจะพันธุ์ข้าวชัยนาทนะครับ แต่ที่อื่นไม่รู้เขาจะเรียกอะไรนะ ตัวนี้หักด้ามขึ้นนะครับ ยันมา วาย เอ็ม ร้อยห้า วาย เอ็ม นะครับ แล้วแกลูกคุยโจรเตือน ก็จะเดินเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ หอยเชอรี่นะ ก็จะใส่บูทใส่อะไรก็ นั่งอีกนะครับ ก็ใส่เป็นเหมือนกับถุงน่องนะครับป้องกัน หอยเชอรี่ไป ได้ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้น่าจะลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ